สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับพี่น้องชาว OverclockZone ที วี ทุกๆคนครับ อยู่กับพวกเราเป็นประจำเช่นเคยฮะกับการแกะกล่องพรีวิวรีวิวนะครับของดีๆเรามีให้ได้ดูทุกๆวันอย่างแน่นอนฮะวันนี้ก็เช่นกันครับพิเศษมากๆเหมือนกัน ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่ได้ดูในวันนี้นะครับคุณจะรู้สึกเฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยมันใช่อ่ะเฮ้ยมันดีอ่ะแต่ตอนจบอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะของสิ่งนี้มีคนบางกลุ่มครับได้มีโอกาสได้เห็นกันไปบ้างแล้วแต่คนกลุ่มนั้นครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมไม่กล้าที่จะถามไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะขอดูหรือแม้แต่ว่าไม่กล้าที่จะจับนะฮะงานงานเมื่อวัน Verify Member Day ที่ออฟฟิศหัวลำโพงนะครับของสิ่งนี้ไปวางอยู่ตรงนั้นของสิ่งนี้ฮะราคามูลค่าของมันเนี่ยครึ่งแสนนะฮะตัวนี้ครับเอาทางไหนเนี่ยอ่า PowerColor อาร์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เอ็กซ์ ทู Devil 13 สำหรับคนที่มี อาร์ เก้า อยู่ในมือนะครับคำว่า อาร์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เอ็กซ์ อาจจะเจ๋งสำหรับท่านแล้วแต่นี่คือ อาร์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เอ็กซ์ ทู แถมกับคำว่า Devil 13 อีกไม่ต้องพูดนะฮะว่ามันจะสุดขนาดไหน อาร์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ เอ็กซ์ ทู นะครับหมายความว่ามีชิปหรือว่า จี พี ยู อาร์ เก้า สอง เก้า เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ในการ์ดใบเดียวกันสองตัวนะฮะและความพิเศษก็คือ PowerColor Devil 13 เป็นซีรีส์ที่พิเศษมากๆไม่ได้ทำออกมาขายแบบบ่อยๆเหมือน Samsung อะไรประมาณนั้นนะครับแต่นี่ทำออกมาแบบ rare item จริงๆนานๆจะมีผมเปิดกล่องให้ดูนะฮะชุดนี้ก่อนชุดนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่แถมมาหรือว่า bundle นะครับอันนี้คือ bundle ในส่วนแรกที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับตัวการ์ดนะฮะเปิดให้ดูก่อนแบบนี้นะครับอันนี้เป็นกระดาษแผ่นแรกคุณจะเห็นว่ามีนะครับมีรายละเอียดของตัวการ์ดบอกเอาไว้อันนี้วางไว้ถัดออกมาครับตรงนี้จะเป็นทั้งแผ่น ดี วี ดี ทั้ง User Manual ทั้งรางวัลหรือว่า Reward ต่างๆนะครับมีโลโก้ที่เป็นเหมือนโลโก้ประจำของ Devil 13 ด้วยก็คือเป็นหัวกะโหลกแบบนี้ให้มาด้วยนะครับเผื่อใครจะเอาไปติดอันนี้อีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บทีเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมึนนะไม่เป็นไรทีนี้ครับของชิ้นนี้ถ้าคุณจะซื้อซื้อการ์ดจอตัวนี้ไปคุณจะได้มาเลยนะครับมันคือเมาส์แต่ไม่ใช่เมาส์ธรรมดาเป็นเมาส์จาก Razer ตัวนี้ครับแบบนี้ครับแบบนี้ครับ ด้านข้างมีแบบนี้ครับ สามารถปรับแต่งได้ครับ ของให้มาแบบนี้ฮะ อีกด้านนึงครับ แบบแบบนี้ครับ แล้วมันก็จะมีแท่นปล่อยจรวดมาแบบนี้ครับ คุณก็วางเข้าไปครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จ เป็นที่ชาร์จแบตชาร์จถ่านในตัวด้วย และเป็นที่ส่งสัญญาณด้วย แบบนี้ครับ ผมวางให้ดู ปึ๊บ แบบนี้ฮะ อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดสายไฟเป็นไมโคร ยู เอส บี นะฮะ เอาไว้ใช้กับตัวเมาส์ Razer ที่แถมมา มีตัวประกบด้านข้างเมาส์นะครับ สามารถเปลี่ยนได้อีกแบบหนึ่ง แล้วก็มีถ่าน rechargeable ครับ สิบหก ชั่วโมงนะครับ สิบหก ชั่วโมงที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ตรงนี้ให้มาด้วย นี่แค่ bundle นะครับ ยังขนาดนี้เลย ตัวการ์ดเนี่ยจะขนาดไหนลองคิดดู ผมเอา bundle ไว้ก่อน อ่า นี่คือ bundle นะฮะ ผมบอกเลยผมนี่อึ้งเลยนะครับ อ่ะทีนี้ครับ ผมหยิบตัวการ์ดออกมา ใครไม่แข็งแรงพอนะครับ หรือว่าใครที่ไม่เล่น weight เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่มีแรง ไม่มีแรงที่จะหยิบการ์ดตัวนี้ขึ้นมา ทีนี้ครับ เป็นของที่ bundle สำหรับตัวการ์ดแหละ นี่ฮะ เป็นหัวแปลงปลั๊กไฟเลี้ยงครับ จาก พี ซี ไอ อี หก pin หนึ่งหัว เป็น แปด pin พี ซี ไอ อี หนึ่งหัว ให้มาทั้งหมด สอง เส้น สอง สาย อีกอย่างหนึ่งครับ คือตัวนี้นะฮะ มันเหมือนกับเป็นไม้อะไรสักอย่าง ตอนแรกผมไม่รู้นะครับ แต่ผมลองถอดประกอบดูปุ๊บ อ๋อเลย ผมนี่อ๋อเลย มันเป็นงานพลาสติกนะครับ สามารถถอดประกอบได้ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ประกอบเข้าไป ส่วนที่สองดึงออกมาแบบนี้ อันนี้วางไว้ก่อน ใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แบบนี้นะครับ ดูฮะ วางที่โต๊ะ คุณจะเห็นว่ามันมีสามารถตรงนี้ขึ้นลงได้ และซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีสกรูหรือว่าน็อตขันเข้าไปครับแน่นๆ แบบนี้ สามารถล็อกได้แล้วนะครับ แล้วคุณก็ยังปรับตรงนี้ได้อีก เป็นปรับละเอียดอีกนิดนึง ตัวหัวนี้จะขึ้นลงได้นะครับ ปรับละเอียด แบบนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บ เอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้รับน้ำหนักนะครับ เพราะว่าอะไรอย่างที่ผมบอกว่าการ์ดตัวนี้ถ้าไม่เล่นเวท หรือไม่แข็งแรงพอไม่สามารถหยิบขึ้นมาได้นะฮะ เอาตัวรับน้ำหนักวางไว้ที่เดิม ทีนี้ฮะ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าทำไมถึงต้องมีอุปกรณ์ bundle ที่เอาไว้รับน้ำหนักมาให้เลย นี่ครับ นี่ครับ คือตัวหลักของเรา อ่ะ ดูกันที่ตัวการ์ดนะครับ อันนี้คือด้านหน้าจะๆเลย เอาเรื่องของการดีไซน์ก่อนละกันนะครับ ฝาครอบของตัว Heatsink ถ้ามองจากด้านบนตรงนี้ จะเห็นว่าเนื้องานเนี่ย เอาเนื้องานก่อนนะครับ เป็นอลูมิเนียมไดสี เป็นสีดำส่วนหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นบน และเป็นอลูมิเนียมไดสีแดง อันนี้เป็นแดงบรอนซ์นะครับ เป็นแดงลูไซต์อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้คือ สองชั้น สองส่วน มันคือคนละชิ้นกันนะครับ ยึดติดกันผ่านน็อตอีกตัวหนึ่ง ทำการเลาะนะครับ เป็นงานน่าจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี แหละระดับนี้นะครับ เว้าส่วนไปเลย เป็นเม็ดถั่วต้มแบบนี้ พัดลมครับ ทั้ง สาม ตัวตรงนี้นะฮะ เป็นขนาด เก้าสิบ มิลทั้ง สาม ตัว แต่ที่พิเศษกว่านั้นครับ ใบพัดลมแต่ละตัวนะครับ เป็นการดีไซน์ออกมาแบบพิเศษนะฮะ สังเกตแบบนี้ เห็นไหมฮะ จะมีใบใหญ่อยู่ด้านบน และจะมีใบเล็กอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า Ultra Efficient Trio Fan Design นะฮะ เขาเรียกว่า Trio เก้าสองหนึ่งห้า ครับ เป็นการออกแบบที่เน้น Airflow เป็นพิเศษ ไม่สูญเสียทั้งใบใหญ่ แล้วก็ไม่สูญเสียลมทั้งใบเล็ก ออกแนวแบบว่า ไหนๆก็ปั่นไปแล้วก็ปั่นไปเลยเต็มที่นะครับ อันนี้คือใบพัดลมทั้งสามใบ เจ๋งฮะ ฟินระบายความร้อนครับ มองผ่านใบพัดลมเข้าไปนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้เนี่ยจะเห็นฟินกับ heat pipe ง่ายนิดนึงนะครับ ซึ่งใบพัดลมมันระยะห่างมันค่อนข้างที่จะไกลกันนะฮะ เอาเรื่องฟินก่อน ฟินเนี่ยเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แนวตั้งขวางกับแนวของตัวการ์ดแบบนี้ ความหนาของฟินเดี๋ยวจะเห็นนะครับในอีกมุมหนึ่งของตัวการ์ด เอาเรื่องของ heat pipe ก่อน heat pipe เนี่ยมองแบบนี้จะดูค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งทิศทางจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าถอดชุดระบายความร้อนออกมานะฮะ จะง่ายกว่าในการมอง เอาของขนาดก่อนละกัน เรื่องของขนาดครับของ heat pipe จะมี สอง ชุดด้วยกันครับ ชุดแรกฮะจะเป็น heat pipe ทั้งหมด แปด เส้นนะครับ ขนาด แปด มิล อันนี้คือ diameter นะครับ แปด มิล แปด เส้น และมีอีก สอง เส้นครับที่เป็น หก มิลนะครับ มันเดินทางอยู่ในนี้แหละ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของน้ำหนักของตัวการ์ดด้วยนะครับสำหรับ heat pipe แล้วก็ฟิน ด้านข้างครับนะฮะ อันนี้คือด้านข้างของตัวการ์ด ชัดเจนนะครับ มือผมเนี่ยประคองไม่อยู่นะฮะ บอกตรงๆเลย การติดตั้งฮะ ต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดอย่างน้อยครับ สาม สล็อต เป๊ะๆ พอดิบพอดี อันนี้คือการ์ดตัวเดียวนะครับ ผมอยากเห็นเหมือนกันว่าต่อสองการ์ดได้ไหม ใครจะซื้อมาต่อสองการ์ดไหม หรือยังไงนะครับ ด้านข้างครับ มีโลโก้ Devil สิบสาม นะฮะ Devil สิบสาม ตรงนี้ เปิดเครื่องปุ๊บนะครับ มีไฟเลี้ยงปุ๊บ มันจะมีไฟนะครับ เป็น แอล อี ดี โลโก้สีแดงนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ ถัดมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่ามีการเล่นลายของตัวฝาครอบ ซึ่งตัวฝาครอบเนี่ยจะยึดติดกับตัวแผ่นตรงนี้ อันนี้เป็น plate ที่รับน้ำหนักแล้วก็ดามตัวการ์ดเอาไว้ด้วย รวมไปถึงเป็นชุดระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟของตัวการ์ดนะครับ แล้วก็เม็ดแรมด้วย ด้านซ้ายนะครับ อยู่ตรงด้านบนของโลโก้ Devil 13 ตรงนี้เห็นว่าเป็นปุ่มตัว D ไฟสีขาวนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม Dual BIOS Mode นะฮะ ถ้าเกิดกดแล้วไฟติดจะเป็น Turbo Mode ถ้าเกิดปล่อยไฟไม่ติดนะครับ ก็คือเป็น normal mode ธรรมดา default mode ทั่วๆไป ทางด้านขวาของตัวการ์ด อ่า ตรงนี้จะหลัดมาก ผมบอกเลยว่ามีเงินอย่างเดียวไม่พอครับ คุณต้องมี power ด้วยนะครับ power supply ดีๆ หนึ่งตัวฮะ เพราะว่าการกินไฟเลี้ยงของการ์ดตัวนี้ครับ ดูฮะ เป็น แปด pin พี ซี ไอ อี ทั้งหมด สี่ หัว ทีนี้ครับ พลิกให้ดูทางด้านหลังของตัวการ์ด อันนี้คือด้านหลังนะฮะ นะครับ เห็นนะครับ เห็นเหมือนกันนะครับว่ามี backplate แต่ไม่ใช่ backplate ที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วๆไป อันนี้เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับ ความหนาของอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะมีสัก สาม มิลนะครับ แล้วเป็นงานกลึง ซี เอ็น ซี นะครับ กัดทิ้ง milling ทิ้งนะครับ จาก สาม มิลเหลือระดับที่ สอง มิลบ้างแหละ ตรงเหลี่ยมตรงมุมสันขอบเนี่ยอาจจะเหลือมิลนึงบ้างแหละ งานละเอียดนะฮะ มีโลโก้ Devil 13 ตรงนี้นะครับ เป็นงาน milling เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ อันนี้น่าจะเป็นลายเซ็นของผู้บริหารระดับสูงๆนะฮะ ของทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ มิสเตอร์รอยเทเลอร์นะครับ รอยเทเลอร์ มีลายเซ็นตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์หรือเปล่า เดี๋ยวผมดึงนิดนึง ไม่ใช่ครับ สกรีนมาเลยฮะ ตรงนี้ ขออนุญาตปิดไว้ครับ เดี๋ยวลายเซ็นหาย นี่ แบบนี้ อ่า อันนี้คือ backplate นะครับ ทีนี้ดูอีกมุมหนึ่ง อีกด้านหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวจะให้เห็นกันนะครับ อืม ขอวางครับผม อ่ะ ด้านนี้ครับ จะเห็นว่ามีส่วนที่ชัดเจนก็คือจะเป็นส่วนของฝาครอบ heatsink หรือว่า cover อยู่นะครับ ก็คือเป็นงานอลูมิเนียมไดสีแดงนะครับ แล้วก็มีส่วนของสีดำปิดเข้ามาอยู่นะฮะ แต่ที่เห็นชัดๆครับ คือชิ้นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับ ที่เป็นชิ้นเดียวกับการรับน้ำหนักของการ์ด แล้วก็ชิ้นเดียวกับชุดระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟของตัวการ์ดด้วยเช่นกัน ถ้ามองจากทางด้านนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ ว่าฟิล์มระบายความร้อนมันหนาแค่ไหน แต่จะเห็น heat pipe นะครับ ประมาณ สาม เส้นตรงนี้นะครับ อันนี้คือ heat pipe ขนาด แปด มิล แต่ถ้าความหนาของฟินด้านนี้จะค่อนข้างชัดนะครับ ความหนาเนี่ยบอกตรงว่าพอสมควรเลยนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นฟิล์มระบายความร้อนของการ์ดตัวไหนที่จะใหญ่ขนาดนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งฮะ ฐาน copper หรือว่าฐานทองแดงนะครับ เขาบอกว่าเป็น pure copper เป็นหน้าสัมผัสตรงด้วย ด้านหลังครับนะฮะ back ไอ โอ panel มีพอร์ตที่เอาไว้เชื่อมต่อกับหน้าจอต่างๆครับ การ์ดตัวนี้มีพอร์ตไม่เยอะนะครับ มีเพียง สี่ พอร์ตหลักๆเท่านั้น พอร์ตแรกครับ เป็น Dual Link ดี วี ไอ ดี และ Dual Link ดี วี ไอ ดี อีกหนึ่งพอร์ต เป็น สอง พอร์ตนะครับ ถัดมาครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สุดท้ายคือ ดี พี หรือว่า Display Port นี่ครับ คือ PowerColor อาร์ เก้า สองเก้าศูนย์ เอ็กซ์ ทู Devil 13 ก่อนอื่นเลยครับ เอาเรื่องแรกเลยคือน้ำหนัก การ์ดตัวนี้ สาม โล up นะฮะ น้ำแข็ง unit สามถุงเนี่ย ถือมือเดียวหนักไหมครับ หนักนะฮะ อันนี้คือ สาม โล up แน่ๆ เผลอๆมี สี่ โลฝ่านะครับ ถ้าเป็นมังคุดก็ถูกหน่อย ถ้าเป็นเงาะโรงเรียนก็ถูกหน่อย แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันคือปัญหาถัดมาครับ มันคือเรื่องของราคา ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณสักศีรษะครึ่งแสนนะฮะ ก็ตกสัก ห้าหมื่น ได้นะครับ ผมได้ยินมาประมาณนั้น อย่าถามผมนะครับว่าเท่าไหร่ ผมบอกตรงไม่รู้นะครับ ถ้าดีดเคาะราคาออกมาแล้วผมทำงานสัก สอง สามวันมั้ง สามสี่ปีห้า ป่านนั้นคงตกรุ่นพอดีนะครับ กองเงินผมจะซื้อได้นะฮะ <laughs> ก็นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งเลยอ่ะ ปลั๊กไฟเลี้ยง พี ซี ไอ อี แปด พิน นะครับ สี่หัวตรงนี้ power ไม่เจ๋งพอ หรือว่าสายไม่พอ บางคนคิดว่า เฮ้ย ใช้ power ห้าร้อยเว้ย ห้าร้อย วัตต์เว้ย หกร้อย วัตต์เว้ย นะครับ การ์ดตัวนี้ผมว่าปาเข้าไป สี่ร้อย วัตต์แล้วนะครับ การ์ดตัวเดียว เกินด้วยแหละ นะฮะ core ครับ core speed ของการ์ดตัวนี้ฮะ อยู่ที่ หนึ่งพัน เมกะเฮิรตซ์ นะครับ mem speed อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ interface ของมันครับ bus interface นะฮะ ห้าร้อยสิบสอง บิต คูณสอง นะครับ เพราะว่ามี จี พี ยู สอง ตัวนะครับ เป็น จี พี ยู อาร์ เก้า สองเก้าศูนย์ เอ็กซ์ สอง ตัว อยู่บนการ์ดใบเดียวนะครับ ไม่ต้องงงว่าทำไมมันใหญ่ ทำไมมันหนัก ทำไมมันแพงนะครับ สถาปัตยกรรมแบบนี้นะครับ การรวมตัวการฟิวชั่นแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะฮะ ก็ลองดูนะครับ สำหรับคนที่มีเงินอยากจะใช้เศษเงินของท่านให้เป็นประโยชน์นะฮะ ถามว่าเศษเงินเป็นประโยชน์ยังไง เป็นแน่นอนครับ ถ้าซื้อให้ผม <laughs> จะเป็นบุญมากๆเลยนะฮะ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทาง Synnex ครับ ที่ส่งการ์ดตัวนี้มาให้กับเรา ในเรื่องของการทดสอบติดตามที่หน้าเว็บส่วนการรีวิวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกันนิดนึงฮะ จริงๆแล้วมันมีการ์ดที่ใหญ่กว่านี้นะครับ การ์ดที่เป็นรุ่นที่ท็อปกว่านี้นะครับ ของทาง PowerColor เองเป็นตัวพิเศษเช่นเดียวกันครับ ถ้าอยากจะดูตัวนั้นฮะ กดไลค์กดแชร์เยอะให้ยอดวิวของเราทะลุแสนทะลุล้านครับ พี่น้องครับ เราจะได้เห็นตัวนั้นกันอย่างแน่นอนนะครับ ลากันไปก่อน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ สวัสดีครับ